ขออนุญาตต่อเลยนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของวิดีโอคอลนะครับ การคุยกันผ่านวิดีโอนะครับ การวิดีโอคอลและ private chat private chat ผมและ ก่อนหน้านี้ผมแอบสอนไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของว่าถ้าเราอยากจะคุยกันแบบส่วนตัวระหว่างเรากับเด็กโดยตรงนะครับ เราสามารถคุยง่ายๆ โดยไปที่ member ไปที่ manage team นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ member เลือกรายชื่อนักเรียน เอาเมาส์ไปชี้ที่หน้านักเรียนนะครับ แล้วก็ เลือกว่าจะคุยแบบไหนนะครับ เมื่อกี้เราคุยแบบนี้นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ปั๊บนะครับ แล้วก็ เลือกว่าเราจะแชทกับเขาคลิกไปปั๊บก็จะเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนาะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากจะ คุยเพิ่มนะครับ เด็กคนนี้มีปัญหานะครับ อยากจะเชิญคุณครูเข้ามาคุยเพิ่ม อยากจะคุยกับเขาเพิ่มนะครับ เราสามารถทำได้โดยการ คลิกที่มุมบนขวาตรงนี้ บวก เพิ่มคนเข้ามาคุย เอ๊ะ เห็นว่าคนนี้มีปัญหานะ ลองคุยเข้ามาที่เพิ่มคุณครูเข้ามาหน่อย เพิ่มใครดีคุณครูเอกชัย เอกชัยเล็กสิงห์นะครับ เพิ่มคุณครูเข้ามา แล้วก็คลิก add นะครับ สังเกตว่ามันจะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ ไอ้ที่เราคุยก่อนหน้านี้ข้อความมันจะหายไปแล้ว มันก็เหมือนในไลน์ใช่ไหมครับ เวลาที่เราคุยคนเดียว มันก็จะคุยไปที่พอเรา add คนมาเพิ่มมันจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาให้ว่าเราคุยแบบกลุ่มแบบนี้เหมือนกันเลยครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆ นะครับ คุยได้หลายคนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สวัสดีครับเหมือนเดิม แบบนี้เท่านั้นเองก็คุยเหมือนไลน์เลยนะครับ ก็คุยกันได้3คนนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น คุยกันแบบวิดีโอคอลบ้างนะครับ ถ้าผมอยากคุยคนเดียวก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ชี้ไปที่ใครสักคนหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน หาใครออนไลน์ มีไม่เยอะเลยนะ อ๋อ ต้องปกติเราใช้วิธีการอะไรนะครับ ดูตรงนี้ แล้วก็ไปดูชื่อนักเรียนเราเนาะ เราอยากคุยกับใครนะครับ member ในทีมนะครับ ดู เอ๊ะ ตอนนี้มีใครมั่ง อยากคุยกับใคร คุยกับสาวๆบ้างนะครับ เดี๋ยวชี้หน้านะครับ แล้วก็ กดนะครับ แค่นี้นะครับ ก็แทนที่จะเป็นแชท มันก็จะเด้งกลับมาเป็นอะไรนะครับ การคุยด้วยวิดีโอคอลครับ ไม่รู้เขาพร้อมหรือเปล่า ผมก็กดไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยนะครับ เขาอาจจะยังไม่พร้อมอยู่นะครับ ขออนุญาตถ้าเขาไม่พร้อมก็กดวางกดอะไรนะครับ hang up ตรงปุ่มแดงๆ หาคุยคนอื่นก็ได้นะครับ เหงื่อตกเลยครับ เขาไม่พร้อมจะคุยกับเราเดี๋ยวเราไปหา สมาชิกใหม่ Manage Team เนาะไปที่ Member หาดูคนอื่นที่ใครพร้อมจะคุยกับเราแบบวิดีโอบ้างนะครับ หาเขียวๆหาใครไม่เจอก็ อ๋อ ถ้าหาใครไม่เจอเอ๊ะบางทีมันเยอะเนาะเราไม่รู้จะทำยังไงเราก็พิมพ์ อาจจะพิมพ์ชื่อก็ได้ นะครับ อยากจะคุยกับคนนี้เขาไม่ว่างแต่เราอยากจะคุยนะครับวิดีโอคอลหาเขาปั๊บ ไม่มีใครคุยด้วยเลยอ่ะ <laughs> ไม่มีใครว่างคุยนะครับ คุยกับเติมพงก็ได้นะครับเติมพงน่าจะเมื่อกี้เขายังสวัสดีครับมานะครับ เอาใหม่นะครับ สวัสดีครับเติมพงรับหน่อยครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับนี่ชู2นิ้วเลย ขอบคุณครับที่รับสายนะครับเดี๋ยวเรา จะโชว์เพิ่มบ้างนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราคุยกันไป คุยกัน2คนแล้วเราอยากจะเชิญคนอื่นมาคุยด้วยนะครับเราจะทำยังไงนะครับนี่ตอนแรกผมก็เอาเมาส์ไปชี้หน้าเขาเนาะแล้วก็คลิกที่วิดีโอก็คุยกัน2คนถ้าอยากจะคุยเพิ่มนะครับผมก็เอาเมาส์มาชี้ที่ตรงนี้นะครับมันจะมีเครื่องมือในการ จัดการการคุยด้วยวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับจะมีรูปคนตรงนี้ครับเขาเรียกว่า show participant ดูว่าตอนนี้เราคุยกับใครบ้างนะครับก็คลิกไปปั๊บ มันจะเปิด panel ด้านข้างขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเชิญใครเข้ามาคุยเพิ่มนะครับก็ พิมพ์ในช่อง invite ตรงนี้นะครับ มีเชิญอีกทีนะครับพี่เขาบอกพร้อมแล้ว นะครับ ผมก็ call ไปหา พี่เอกประวัติ call เพิ่มมานะครับจะสังเกตด้านล่างนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเขาเด้งดึงๆอยู่ด้านล่างนี้นะครับถ้าเขารับเมื่อไหร่ก็จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นมานะครับ <laughs> หาปุ่มรับไม่เจอยังไม่มาอีกเราก็เชิญคนอื่นเพิ่มก็ได้นะครับ ครับแล้วก็คอคนอื่นเพิ่มไปนะครับ Hold on hold on ก็ประมาณนี้ นี่คือคลิกปุ่มคนตรงนี้นะครับ เอาไว้เพิ่มคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปอ๋อด้านหลังตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันมีรูปไมค์เนาะนะครับ เราสามารถที่จะ pin เขาอยากให้เขาโชว์บนหน้าจอเราตลอดนะครับ อุ้ยมีคนรับอย่างนะครับ อยากให้เติมพงอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ อุ้ยมีใครโทรมาอีกมันซ้อนกันนะครับ นี่ก็เลยมาเปิดหน้านี้เลย
อาจารย์จอยผมก็ได้ครับ จะกี่โมง
อันนี้คือเขาโทรมาป่ะครับ
โอ้ เยอะไปหมดแล้วงงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนนะ ผมดันไปรับหลายที่เกิน รีจอยผมคุยหลายคนพร้อมกันเกินนะครับ เดี๋ยวรถไฟชนกันนะครับ คุยหลายคนพร้อมกันไม่ดีนะครับ พอสมมติว่ามีเราคุยอยู่อย่างนี้นะครับ มีคนโทรเข้ามาเรารับอีก มันจะออกมาแค่แบบชั่วคราวครับ ถ้าเรากลับไปที่หน้าเดิมมันจะมีปุ่มรีจอยให้เราเข้าไปคุยกับห้องเดิมได้ เราจะออกจากห้องเดิมมาก่อนนะครับ เราไปรับสายอันใหม่ พอคุยเสร็จเรากลับมาหน้าจอเดิมยังอยู่เรากดรีจอยก็จะเข้าไปนะครับอ่ะทีนี้สมมุติว่ามีคุยหลายคนอยู่เนาะเมื่อกี้เชิญใครแล้วก็หลุดไปหมดนะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม ตรงนี้นะครับ show conversation show conversation คืออะไร คือคลิกปั๊บนะครับ มันจะเป็นหน้าแชทภายใต้วิดีโอตัวนี้ วิดีโอที่เราพิมพ์อยู่มันก็จะขึ้นอยู่ในไทม์ไลน์เหมือนกันเนาะ แล้วเราก็เวลาที่เราคุยอะไรกันไป มันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ พร้อมวิดีโอ นะครับ นี่เป็นการทดสอบแชทพร้อมวิดีโอคอลนะครับ ก็พิมพ์โต้ตอบอะไรกันไปมานะครับ ก็จะมันจะไปโพสต์ที่อยู่ในไทม์ไลน์ของส่วนของที่เราคุย ถ้าเราคลิกที่แชทตรงนี้นะครับ เป็นการคุยอะไรนะครับ คุยแบบ private chat ตรงนี้ มันก็จะไปเซฟไว้ที่นี่ มันจะมีไทม์ไลน์ของ private chat อยู่นะครับ ก็จะขึ้นเหมือนรายการเหมือนในไลน์เลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตวางก่อนนะครับปั๊บนี่ผมให้ดูนะครับ ที่คุยไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นรายการแบบนี้ที่เราแชทกับเขานะครับ มันก็จะมีประวัติว่าเราวิดีโอคอลหาเขาแล้วก็มีแชทที่คุยกันแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้อัดเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอคอลก็สามารถที่จะแชร์หน้าจอทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ส่วนของการแชร์หน้าจอเดี๋ยวผมไปอธิบายการแชทอีกที่หนึ่งนะครับ มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับต่อไปมาดูการวิดีโอคอลภายใต้ Channel ที่เราสร้างขึ้น เพื่ออะไรเพื่อที่จะ บันทึกการ call ลงไปในเซตใน Channel ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ผมมาที่ NU 102 นะครับ ไปที่แท็บที่ชื่อว่า Week 1 จะมาคุยกันใน Week 1 นะครับ เรียนไปหิวค่ะนะครับ หิวไปค่ะ คนสอนก็หิวเหมือนกันครับ ทีนี้เรื่องแชทการพิมพ์แชทจบเนาะต่อไปผมจะดูวิดีโอคอลแบบ เป็นกลุ่มบ้างนะครับ เป็นวิดีโอคอลแบบกลุ่ม เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ Live Meeting นะครับ วิธีการนะครับ โอ้กล้องไปไกลเลย เดี๋ยวผมกลัวว่าคนข้างหลังไม่เห็น ผมขออนุญาตย่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ ไปที่ week 1เนาะที่โพสต์นะครับ ถ้าเราอยากจะโพสต์วิดีโอคอลลงไปในนี้ครับ ที่ call ภายในกลุ่มนี้ให้เขาเห็นเนาะว่าแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาจอยได้นะครับ วิธีการนะครับเขาเรียกว่าเป็น meeting on demand หรือว่าเป็นแบบ meet now วิธีการทำยังไงนะครับ คลิกที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มรูปวิดีโออยู่นะครับ ที่ตรงโพสต์นะครับ ปกติเราจะพิมพ์ข้อความหรือว่า attach ไฟล์อะไรลงไปก่อน หรือว่า add mention อะไรเนาะแต่ตรงนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อเป็นรูปวิดีโอครับ คลิกปั๊บนะครับ ทุกคนลองเข้าไปที่ week 1ดูนะครับ ตอนนี้ที่ผมคลิกครั้งแรก คลิกครั้งเดียวนะครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน เป็น preview ให้เราดูก่อนว่าถ้าคุณเปิด วิดีโอคอลไปนะ ทุกคนอื่นเขาจะเห็นคุณในลักษณะนี้ หวีผมหน่อย ทาปากเติมแป้งซับมันสักหน่อยนะครับ หรืออะไรประมาณนี้ดูว่าเออโอเค นั่ง นั่งในมุมที่โอเคแล้วนะครับ ก่อนที่จะกด Meet Now นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะ อยากจะจอย Meet Now แต่ไม่อยากจะโชว์กล้อง ก็สามารถคลิก on off ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ค่อยกด Meet Now เข้าไป เปิดการประชุมแต่ไม่เปิดกล้องก็ได้ หรือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะครับ เปิดกล้องแล้วก็เช็คความเรียบร้อยของตัวเราก่อน แล้วค่อยกด Meet Now กด Meet Now แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตนะ ทุกคนลองไปดูที่ช่องส่วนของโพสต์ ในทีมนะครับ ในทีมใน week 1นะครับ ถ้าทุกคนมาดูนะครับ นี่จะเห็นว่ามีคนทำตามผมเยอะเลยนะครับ ใครก็ตามที่มาคลิกโพสต์แล้วคลิก Meet Now มันจะเกิดช่อง ขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนไปร่วมประชุมกับเขาได้นะครับ นี่ผม double click ให้ใหญ่ขึ้นมาเนาะ ก็สามารถที่จะพูดคุยได้ถ้าใครเข้ามาจอยนะครับ ใครทดสอบนะครับ ช่วยกันคลิกเข้ามาจอยดูซิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ มีคุณอนันต์เข้ามาหนึ่งคนนะครับ เข้ามาจอยนะครับ แต่เขาไม่เปิดกล้อง จอยแบบนี้ไม่เปิดกล้องนะครับ ถ้าเขาเปิดกล้องเราก็จะมองเห็นนะครับ show participant ขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ ในพีนิดเข้ามาหนึ่งคนนะครับเขาโอเคชัดเจนนะครับ มีใครจอยเข้ามาอีกไหมครับ ก็สามารถเข้ามาจอยได้เลยไม่ต้องขออนุญาตอะไร คนที่มีสิทธิ์จอยคือสมาชิกในทีม สมาชิกใน channel ที่มีสิทธิ์ก็เข้ามาจอยได้เรื่อยๆนะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ เราสามารถที่จะปิดหรือว่าเปิดไมค์เขาได้จากตรงนี้ ด้านหลังรายชื่อเขานะครับ เราสามารถ pin เขาได้ pin คืออะไร pin คือทำให้เขาจอใหญ่อยู่ตลอดเวลา นะครับ ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังนะครับ
กดตรงนี้แล้วก็ pin
กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์
ถ้า unpin ก็คือ
ถ้า unpin ก็คือ
มันจะ
มันจะ
ช่วย
ช่วย
ปิดไมค์นะครับ ใช่ไหมไมค์นะครับ ก็จะอย่างนี้มีบางคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้ปิดไมค์นะครับ ตัวนี้ถ้าโดยค่า default มานะครับ ก็คือว่าถ้าใคร อยู่ด้านหลังนะครับ จะยกมือรู้สึกจะมีปุ่มยกมือให้ มีปุ่มยกมือไหมครับ เขาบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ใหม่เพิ่งมานะครับ เป็นปุ่มยกมือด้านหลังได้ว่า ถ้าใครยกมือปุ๊บมันจะใหญ่ขึ้นมาครับ เพื่อจะขอพูดนะครับ แย่งกันเหมือนใครยกมือก่อนได้พูดอะไรเงี้ยครับ ไม่เขาเป็นปุ๊บยกมือแต่ต้องมาคลิกที่ด้านหลังชื่อตัวเองครับ <laughs> แล้วก็ว่าใครรู้ว่ามีใครมีขยับตัวพูด ใครพูดเข้ามานะครับ ลองกดเปิดไมค์ตัวเองแล้วพูดขึ้นมาครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาเต็มจอครับ ทีนี้ บางครั้งเราไปสอนในที่บ้านเราบางวันเน็ตมันไม่ดีเน็ตมันไม่ได้ดีทุกวันเนาะเราอยากจะสอนไปถึงเอาวิดีโอเราไปถึงเด็กได้ แต่เราไม่ต้องการเนี่ยรูปขยิบขยับที่มาจากเด็กที่ส่งกิน bandwidth เราเข้ามาครับ มีวิธีการที่จะช่วยประหยัด bandwidth นะครับ คลิกจุด 3 จุดด้านหลังชื่อตรงนี้นะครับ ด้านตรงนี้ครับ เอาเมาส์มาชี้ที่กลางจอนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าตรงนี้ครับ turn off incoming video คลิกจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ turn off incoming video ให้เด็กดูวิดีโออย่างเรายังจากเราไปอย่างเดียวนะครับ พูดมาได้ยินเสียงอยู่ แต่ไม่ต้องการเห็นภาพเคลื่อนไหว เพราะว่าเสียงมันไม่อะไรนะไม่ค่อยเปลือง bandwidth นัก แต่ถ้าวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวมันจะเปลือง bandwidth นะครับ turn off incoming video นะครับ เด็ก call เข้ามาได้พูดอาจจะพูดได้หรือว่าเราบอกว่าให้ใช้แชทเป็นหลัก เดี๋ยวครูมาตอบตอนที่ขอให้ครูพูดจบไปก่อนนะพิมพ์มาก่อนได้ว่าสงสัยอะไรเนื้อหาตรงไหนพิมพ์มาก่อนได้ พอจบหัวข้อนี้ครูบรรยายจบเดี๋ยวครูมานั่งอ่านแล้วครูจะตอบให้ว่าเธอสงสัยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาค่อยตอบทีหลังนะครับ แล้วก็วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะแชทกับเด็กก็คลิกที่รูปแชทตรงนี้ Show Conversation ก็แชทกันมาได้นะครับ